แมวมันจะสู้กับตัวเงินตัวทองนะเมื่อกี้ เดินมาลืมหยิบโทรศัพท์ ตัวเบลอเลยอ่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ ตัวเงินตัวทอง หลังอยู่ ปุ่งแล้วมอง ไอ้นุ่นก็มองไงทีแรกมันอยู่นี่อยู่ใกล้ลืมหยิบโทรศัพท์มาแต่จะหยิบโทรศัพท์มาเมื่อกี้นะเห็นจะๆเลย นั่นนะ มันไม่ไปด้วยนะเมื่อกี้มันโก่งหลังใกล้กันเลย แมวผมอะ ไอ้นู่นมันเอาหางฟาดเลยนะตับตับเลยนะ เพราะว่าเคยเห็นนะมันฟาดเอาหางฟาดแต่ไอ้นี่โดดหนี แต่มันไม่กลัวไม่เข็ดเลยนะเอา มันก็มาจ้องคือเก่า ไม่ไปด้วยเอา มันรอแมวอ่ะ มันรอแมวอ่ะ แมวโดดไปแล้ว อันนี้ผมซูมนะ มันก็ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกผมซูม มันไม่ยอมไปด้วยอ่ะ แมวผมก็จ้องอยู่ เงินเอาเร็วเงิน เงิน ไอ้นั่นอยู่นู้น ไม่ยอมไปด้วยเอามองจะแมวมันจะเล่นแมวให้ได้เอา มันจะเล่นแมวให้ได้อ่ะ มันจะเล่นแมวให้ได้อ่ะ ไม่ยอมไปด้วยอ่ะ เอาไงดีเงินเงิน กวัก จัดการที่กวัก เอาไงมันเนี่ย ไม่ยอมไป โยนไก่ให้มันกินดิ มีไก่อยู่ที่มือมันจะกินไหม มันจะไปก่อนเปล่า เอา เอา กินไปวะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว กินไหม เอา กิน กิน มันท้องหรือเปล่าวะตัวเนี้ย ท้องป่องๆ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ท้องแน่เลย ท้องป่องครับ เอ๊ะเขาออกเป็นตัวหรือว่าออกเป็นฟองไม่รู้นะ ตัวเงินตัวทองนะ มันออกเป็นไข่หรือเปล่า แมวผมก็ไม่ยอมไปด้วยนะ ไอ้ตัวนุ่งก็ลงไปนู่นแล้วจอบนก เอา ท้องแน่เลยท้องแน่นอน ตัวบักเอฟเลย ท้องมันใหญ่ ท้องมันใหญ่นะ ไม่ยอมไปเดี๋ยวผมจะ ลองเดินไปดูว่ามันหรือมันติดเบ็ดวะ ที่แรกมันอยู่นี่นะ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> นึกว่าติดเบ็ด เอ้ย